เอามาเบิ่งใหม่เด้อจ้า อันที่สอง ลาวสิพันไว้ให้ลูกลาว เบิ่งตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ นี่แหละ ปอเปี๊ยะสดเนาะจ้า เราได้รับการสั่งสอนมาจากเมียไทย <laughs> Oh là, c'est trop là. Faut enlever, hein. ลาวค่อนข้างสิสะละโมกหน่อยหนึ่งจ้ะ ลาวสิใส่หลาย <laughs> ทุกอย่าง Quoi, celui-là, ça va être hyper gros, hein. อันนี้เป็นหมูบดผสมกับข้าวคั่วกับ หมูบดผสมกับข้าวคั่วกับเกลือชูรสเนาะ ให้มันเพิ่มความหอมกลมกล่อม แล้วมันเนาะ เราก็สิค่อยหยิบกุ้งมาใส่ในบาด กุ้งผ่าครึ่ง ผ่าครึ่ง ลาวบ่เคยได้กินแนวกินแซ่บ ลาวมาได้เมียไทย ลาวอ้วนโตอ้วนตุ้ย แต่แนวแซ่บๆ สู่กันกิน ถึงจะเป็นผักก็ตาม Hein, chérie, tu aimes bien Thai food?
Yeah.
Hein? Tu réfléchis, qu'est-ce qu'il faut mettre? <laughs> ผักบาดนี้ ผักมาโรยหน้า นี่ล่ะ ลาวว่าลาวสิเฮ็ดสู่พ่อสู่แม่ลาวกิน วันคริสต์มาส น้องลาวก็สิได้กินอันนี้ล่ะ <laughs> คิดเบิ่งเอา ปอเปี๊ยะก้อนเดียวใช้เวลา 2 นาที 3 นาที เฮ็ดหยังจั่งสิทันกิน พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา ข้อยพันเก้าก้อน ข้อยพันเก้าก้อน 10 ก้อน ข้อยใช้เวลาบ่ถึงก้อนละนาทีแล้วมั้ง บลุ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 บ แนวเคี่ยเลาะเป็นไม้จิ้มแข้วเคี่ย <laughs> สะละโมกหลาย เบิ่ง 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 นะ Un petit peu gourmand, hein. <laughs> ใหญ่ส่ำของลาวบ่ C'est la taille. <laughs> เฮ็ดใหญ่ส่ำ พันใหญ่ส่ำของเจ้าของพุ้น <laughs> ใหญ่กว่าซุก้อน ก้อนนี้สองเท่าเลย <laughs> ก้อนสะละโมก เฮ็ดแล้วแล้วก็ทอดแล้วก็แทะอย่างดี มันเหี่ยแล้วก็เก็บกิน <laughs> ลาวก็มีความสุขเด้ ลาวเฮ็ดไว้ถ่าลูกลาว <laughs> จ่องปองไว้ จ่องปองไว้อันนึง มันจะจิ้มน้ำจิ้ม <laughs> เอา พอแล้ว ได้สี่อันให้ลูก แม่ก็สี่ ลูกก็สี่ พ่อก็สี่ เอา พอ